สวัสดีค่ะทุกคน เพลงปณิสลาปฐมปัทมานะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ใจรักคลินิกนะคะ ที่นี่เนี่ยได้ยินชื่อแล้วเขาบริการด้วยใจรักจริงๆค่ะ และที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่ามีคุณหมอที่ชำนาญเรื่องการปรับรูปหน้ามากๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเพลงเลยมี mission นะคะ จะมาขอคำปรึกษาจากคุณหมอกันค่ะ เตรียมคำถามมาแบบเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปถามคุณหมอกันค่ะ ไปค่ะ คือวันนี้เนี่ยเพลงมีคำถามค่ะคุณหมอคือหลายๆคนสงสัยนะคะว่าถ้าเขาไม่อยากศัลยกรรมเนี่ยเขาจะมีนวัตกรรมหรือว่ามีเทคนิคในการปรับรูปหน้ายังไงบ้างคะ
อ่ะอันนี้ต้องดูตามปัญหาของแต่ละคนนะครับ เพราะว่าปัญหาแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับครับแนวทางหลักๆเนี่ยก็จะมี สอง แบบนะครับ คือทำให้สวยขึ้นคือ beautification กับอย่างที่สองนะครับก็คือการชะลอวัยนะครับหรือ anti aging นะครับคือทำให้เด็กลงหรือย้อนวัยนะครับอ่ะถัดมาก็มาดูเรื่องของปัญหาต่างๆ เช่นแต่ละคนนะครับกังวลเรื่องอะไรนะครับ อย่างเช่นอ่ะอย่างน้องเพลงเนาะอยากให้ใบหน้าดูสวยขึ้นดูโดดเด่นขึ้นนะครับก็มาดูว่าเรามีจุดเด่นของใบหน้าตรงไหนที่เรามั่นใจนะครับหรือว่ามีจุดด้อยตรงไหนที่อยากจะเสริมทำให้ดูแล้วหน้าเราดูเป๊ะมากขึ้นนะครับอย่างเช่นบางคนก็อาจจะดูไม่มีอะไรเนาะแต่อย่างเช่นแบบถ้าเพิ่ม cheekbone นิดนึงคือแบบบริเวณ mid face นะครับให้หน้าดูสู้แสงขึ้นนะครับ มุมมิติของใบหน้าดีขึ้นก็จะสวยขึ้นอย่างเช่นริมฝีปากต่อให้ริมฝีปากสวยอยู่แล้วแต่ถ้าริมฝีปากขอบปากดูชัดขึ้นอวบอิ่มขึ้นนะครับขอบหน้าได้รูปขึ้นเนี่ยก็จะดูสวยขึ้นมั่นใจขึ้นอันนี้หลักๆเป็นเรื่องของการทำให้สวยขึ้นนะครับอย่างที่สองอ่ะสมมติเรามีใบหน้าที่สวยอยู่แล้วเราจะทำไงให้ความสวยของเราเนี่ยอยู่ได้ทนแล้วก็นานไปเรื่อยๆนะครับนะก็ดูว่าเอออะไรที่เสื่อมเริ่มเริ่มจะเริ่มจะเสื่อมไม่เยอะนะครับเราก็ไปทำการซ่อมทำการ ฟื้นฟูมันนะครับ
อ่าตอนนี้เนี่ยมีปัญหายอดฮิตอะไรที่ส่วนใหญ่คนจะมาคะแล้วมีนวัตกรรมอะไรที่มารองรับการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นคะคุณหมอ
โอเคครับปัญหาที่คนไข้จะกังวลเป็นหลักนะครับส่วนมากก็คือบริเวณใต้ตา อ่า
ตรงนี้เหรอคะ
ใช่ครับบริเวณใต้ตานะครับเพราะว่าใต้ตาเนี่ยเป็นสิ่งที่เวลาคนมองเข้ามานะครับจะเป็นอันดับแรกที่เราเรามองกันจะดูป่วยดูนอนพอไหมหรือว่าดูสุขภาพดีหรือเปล่านะใต้ตาเป็นอันดับแรกครับผมก็เลยคนเนี่ยเข้ามาปรึกษาเรื่องใต้ตาเยอะแต่จริงๆพอเข้ามาเนี่ยเราก็ได้ชี้จุดว่าเอ้ยเขาก็จะมีปัญหาตรงนู้นตรงนี้ด้วยนะนะครับเพราะว่าการแก้จริงๆปัญหาที่ดูแสดงออกมาตรงใต้ตาอย่างเดียวแต่ว่ามันเกิดจากหลายสาเหตุเช่นจริงๆบางคนเนี่ยขมับตอบแล้วก็ขมับทรุดลงมาก็ทำให้หางตามันดูตกแล้วก็ทำให้ใต้ตาเนี่ยดูลึก
อืม โห ฟังแล้วก็อยากทำเองเลยนะคะคุณหมอ แล้วอย่างนี้เพลงขอคำปรึกษานิดนึงค่ะ คืออย่างเพลงเนี่ยต้องมีปรับแก้อะไรตรงไหนบ้างไหมคะ
อย่างของน้องเพลงนะครับก็มีรูปหน้าเนี่ยที่ดูสวยอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าก็ต้องดูว่าของเราเนี่ยมีความมั่นใจตรงไหนนะครับแล้วไม่มั่นใจตรงไหนนะครับเช่นในรูปหน้าของน้องเพลงจะมีอ่ะอย่างเช่นนะจะเป็นคนที่เด่นคือหน้าเด็กเป็นคนมีแก้มเล็กๆนะครับคืออย่างเนี้ยของน้องเพลงเนี่ยถ้าเอาแก้มออกบางทีจะทำให้หน้าเราดูเหมือนมีอายุมากขึ้นอ่าบางคนจะไปโฟกัสว่าต้องผอมๆแต่ของน้องเพลงไม่ใช่ของน้องเพลงอาจจะต้องแบบมีแก้มหรือว่าบางทีถ้าแก้มทรุดลงไปมากกว่านี้นะครับเราอาจจะเขาเรียกว่า baby fat ของแก้มมีตรง mid face ให้ยังดูเด็กเป็นเอกลักษณ์ของน้องเพลงอยู่นะครับ
อื ม ค่ะ อ่าคุณหมอคะ
ครับ
อย่างที่เพลงเนี่ยมาหาคุณหมอวันนี้เนาะเพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยเขาอยากจะปรับรูปหน้า แต่ว่าเขาไม่อยากจะศัลยกรรมเนาะอันนี้เนี่ยจะทำยังไงได้บ้างคะสำหรับคนที่อยากปรับรูปหน้าแต่ไม่อยากศัลยกรรม
ปัจจุบันหัตถการที่ไม่ผ่าตัดเนี่ยก็มีค่อนข้างหลากหลายนะครับแต่ก็ต้องดูด้วยว่าความต้องการของเราเนี่ยกับผลลัพธ์ที่เราอยากได้นะครับปัญหาที่เราเป็นเนี่ยมันต้องเลือกวิธีไหน
อื
นะครับถ้ามีปัญหาเยอะมากๆจริงๆนะครับยังไงการผ่าตัดนี้ก็จะมีความเปลี่ยนแปลงที่เยอะกว่านะครับแต่ว่าถ้าเรามีปัญหาไม่เยอะนะครับในบางส่วนเนี่ยการหัตถการโดยที่ไม่ผ่าตัดพวก
ม
hyaluronic acid นะครับสารเติมเต็มสารลดเลือนริ้วรอยนะครับหรือว่าตัวกระตุ้นคอลลาเจนเนี่ยก็จะช่วยตอบโจทย์นะครับโอเคยกตัวอย่างนะครับอย่างริมฝีปากเนี่ยคือมีการฉีดสารเติมเต็มให้ดูสวยขึ้นนะครับดูได้รูปขึ้นแต่ถ้าคนที่ริมฝีปากหนาๆเลยนะครับแต่อยากปากเล็กแบบเป็นกระจับนะครับซึ่งอันเนี้ยสารเติมเต็มก็ช่วยไม่ได้เออต้องแนะนำเขาไปทำการผ่าตัดก่อนนะครับหรือว่าแล้วก็มาเติมสารเติมเต็มทีหลังอะไรเงี้ยก็จะช่วยได้
อืม อืม
หรือบางคนอ่ะในเรื่องของจมูกถ้าอยากมีจมูกที่สวยนะครับเป็นทรงพุ่งโด่งนะครับถามว่าจริงๆต่างประเทศเนี่ยเขาจะนิยมเรื่องการฉีดสารเติมเต็มบนจมูกนะคือเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีฐานฐานกระดูกมีฮัมอะไรพวกนี้สวยอยู่แล้วนะครับแต่คนเอเชียส่วนมากก็จะไปศัลยกรรมเนี่ยจะสวยกว่า
อ๋อ
นะแต่ว่าในบางจุดอย่างเช่นอย่างผู้หญิงนะครับการอย่างเช่นบริเวณคางนะบริเวณคางเนี่ย อาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปศัลยกรรมก็ได้แค่ทำการฉีดสารเติมเต็มที่เทคนิคที่ดีนะครับแล้วก็ปรับรูปหน้าเนี่ยเราก็มีรูปหน้าคางที่ดูสวยนะครับเนี่ย โดยไม่ต้องผ่าตัด
อืม
สำหรับปัญหาถุงใต้ตานะครับคนที่ปัญหาไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับน้อยปานกลางนะครับไม่มากนะเราสามารถรักษาได้โดยการกระตุ้นนะครับกระตุ้นคอลลาเจนนะครับแล้วก็ด้วยสารเติมเต็มก็จะแก้ไขปัญหาถุงใต้ตาได้แต่ถ้าเป็นถุงเยอะๆเลยนะครับอาจจะต้องไปผ่าตัดก่อนนะครับถึงจะเริ่มได้นะครับ
จุดเด่นที่ทำให้คนเนี่ยต้องมาที่ใจรักคลินิกคืออะไรคะ
ครับจุดเด่นของใจรักคลินิกนะครับจริงๆเป็น basic ที่ทุกคลินิกควรมีอยู่แล้วนะครับหลักๆเลยนะครับเราเน้นในเรื่องของฝีมือนะครับแล้วก็ความชำนาญการประสบการณ์ของทีมแพทย์ใจรักคลินิกนะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์จริงใจในการให้บริการ แล้วเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเท่านั้นสำหรับให้คนไข้ของเรานะครับสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องใจรักด้วยครับ ใจรักในการทำงานในเรื่องของ
อืม
ให้ความสวยความงามต่างๆ
คุณหมอคะที่ใจรักคลินิกเนี่ยชำนาญการรักษาแล้วก็ใช้เครื่องมืออะไรในการช่วยปรับรูปหน้าเป็นพิเศษมั้งคะ
อ๋อ ครับผมสำหรับในเรื่องของความชำนาญการนะครับและหลักๆเลยคือที่คนไข้เข้ามาปรึกษานะครับแล้วก็เข้าใจเยอะก็คือในเรื่องของการใช้สารเติมเต็มในการปรับรูปหน้าหรือ hyaluronic acid นะครับหลักๆที่ใจรักคลินิกนะครับเราใช้ combination เทคนิคนะครับคือเราใช้นวัตกรรมเนี่ยที่มีอยู่นะครับหลากหลายในการแก้ไขปัญหาคนไข้เนี่ยแต่ละจุดนะครับเพราะว่าไม่มีนวัตกรรมใดที่แบบตอบโจทย์แก้ไขได้ทุกๆอย่างนะครับเราไม่ได้เน้นไปที่แบบต้องเป็นสารเติมเต็มนะหรือต้องเป็นสารลดเลือนริ้วรอยนะแต่ว่าเป็นการใช้ทุกๆอย่างนะครับแล้วแก้ไขปัญหาคนไข้แบบองค์รวมนะครับผลลัพธ์ที่คนไข้ได้เนี่ยคือจะมีความเป็นธรรมชาติเยอะกว่านะครับ
อืม แสดงว่าส่วนใหญ่คนที่มาที่นี่เนี่ยขอคำปรึกษาในเรื่องของการใช้สารเติมเต็มซะส่วนใหญ่ถูกไหมคะเพราะอะไรคะคุณหมอ
ใช่ครับ เพราะว่าการใช้สารเติมเต็มเนี่ยมันเป็นอะไรที่เห็นผลไวนะครับผมอย่างเช่นใช้ไปปุ๊บนะครับสารเติมเต็มเนี่ยก็ดูสวยขึ้นเช่นบริเวณปากนะครับริมฝีปากก็ดูอวบอิ่มขึ้นนะครับใต้ตาดูเต็มขึ้นคางดูได้รูปขึ้นแต่บางทีสวยแล้วแต่ว่าเขาอะทำให้เขาลืมแก้ดูมองปัญหาตรงจุดอื่นๆนะเช่นแบบชั้นผิวชั้นบนนะครับชั้นผิวตื้นๆที่ต้องทำการฟื้นฟูไปด้วยนะครับเลยต้องแนะนำนวัตกรรมเนี่ยที่แก้ไขปัญหาคนไข้ให้หลากหลายจะได้แบบ
อื ม
ตัวสารเติมเต็มจะได้อยู่อยู่ได้นานขึ้นนะครับรูปหน้าเราดูสวยอยู่อยู่ได้นานเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ
เรียกได้ว่าสวยโดยที่ไม่ต้องพักฟื้นก็คือออกไปจากคลินิกแล้วสวยเลยแล้วคุณหมอมีอะไรอยากแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคนที่อยากมาปรับรูปหน้าที่ใจรักคลินิกไหมคะ
อ่าสำหรับคนที่อยากมาปรับรูปหน้าที่ใจรักคลินิกนะครับผมผมก็จะแนะนำนะครับอย่างแรกเลยคือถ้ามาปรึกษากับเรานะครับเราจะแนะนำอย่างตรงไปตรงมาอะไรทำได้ก็จะบอกว่าทำได้จะดีขึ้นนะครับอะไรทำไม่ได้ก็จะไม่แนะนำหรือว่าอาจแนะนำการรักษาส่งต่อการรักษาที่แก้ไขปัญหาให้คนไข้ได้มากกว่านะครับถัดมานะครับในเรื่องของเวลานะครับอันนี้ต้องบอกเลยที่ใจรักคลินิกเนี่ยแต่ละเคสในการทำการปรับรูปหน้านะครับทำหัตถการต่างๆนะครับอาจจะใช้ระยะเวลานานนิดนึงนะครับเพราะว่าอันนี้เป็น concept ของที่คลินิกนะครับคือเราจะ ใช้ในเรื่องของความประณีตนะครับอยากให้มองเป็นเรื่องของ fine art นะครับเหมือนเราไปทาน fine dining นะครับคือเราจะไม่เน้นในเรื่องของอ่ะเคสเยอะๆนะครับผมไม่เวลามีเคสเยอะๆผมจะไม่ค่อยจริงๆที่คลินิกเนี่ยจะไม่ได้ยินดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหนึ่งคนไข้รอนานนะครับแล้วแต่ละเคสเราเรารู้สึกว่าเราจะต้องเร่งนะครับทำให้เราเนี่ยไม่ละเอียดพอนะครับเราจะเคสพอประมาณอย่างเช่นแบบวันหนึ่งประมาณสักไม่เกินสิบเคสต่อวันนะครับและเน้นในเรื่องของการประณีต fine art fine filler นะครับเพื่อให้ผลลัพธ์ของแต่ละคนเนี่ยออกมาดูสวยนะครับแล้วก็ผลลัพธ์ออกมา perfect ที่สุดนะครับครับอย่างที่บอกว่าครับเราจะไม่เน้นปริมาณนะครับในเรื่องของคนไข้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องปริมาณของ สารต่างๆที่เข้าไปสู่ตัวคนไข้นะครับ แต่เราจะเน้นในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ผลลัพธ์นะครับ ราคาของที่คลินิกเนี่ยอาจจะสูงกว่าในตลาดนะครับ แต่ว่ามั่นใจว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยจะคุ้มค่าแล้วครับ แล้วก็ประทับใจครับ ถัดมานะครับในเรื่องของที่จะแนะนำคนไข้ก็คือ เราจะไม่ได้เน้นเรื่องของแฟชั่นเป็นหลักนะครับ จะเน้นของแก้ไขปัญหาเป็นหลัก แล้วก็แฟชั่นเป็นรอง
อุ่นใจแทนคนไข้ที่เข้ามาเลย
ครับ
เพราะว่าได้ความธรรมชาติกลับไปแน่นอนนะคะ วันนี้เนี่ยก็คือได้ความรู้เยอะมากๆเลยนะคะ ฟังแล้วก็รู้สึกอุ่นใจแทนคนไข้ที่จะเข้ามารักษาเลย เพราะว่าได้รับความธรรมชาติกลับไปจากใจรักคลินิกแน่นอนนะคะ วันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
ครับ
ที่ให้ความรู้กับเรานะคะ วันนี้เนี่ยเพลงก็ถามคำถามแทนทุกคนแล้วนะคะ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาหาคุณหมอที่ใจรักคลินิกนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณทางใจรักคลินิก แล้วก็คุณหมอนิ้งมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ